สวัสดีครับผมนะครับวันนี้จาก เอ็น พี Shop นะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวเป็นสินค้าโดรนบังคับวิทยุนะครับอ่าอันนี้จะเป็นรุ่น Aviator แปดแปดหนึ่งหนึ่ง Pro นะครับ โอเคมาเดี๋ยวเรามาแกะกล่องเลยแล้วกันและอธิบายไปพร้อมกันเลยนะครับ นะฮะโดรนจะมาเป็นแพ็กเกจกระเป๋าแบบนี้เลยนะครับเป็นกระเป๋าสะพายได้ถือได้นะครับ อันนี้ก็จะมีช่องเก็บของอุปกรณ์ นะครับ เก็บโทรศัพท์มือถือเก็บแบตเตอรี่เก็บอุปกรณ์อะไรได้นะครับคู่มือร่วงหมดแล้วนะครับผมมานะครับแกะกล่องออกมาก็จะเป็นประประมาณนี้นะครับเป็นกล่องฟองน้ำนะฮะ ก็คือแพ็กเกจนะครับแล้วแต่รอบนะบางรอบก็จะเป็นกระเป๋าบางรอบเป็นกล่องนะครับอ่าแต่จุดสำคัญก็คืออยู่ที่ตัวโดรน นะครับ อุปกรณ์ภายในแพ็กเกจอ่ามีสายชาร์จนะครับ Accessory ก็จะมีพวก ใบพัดสำรองนะครับสี่ใบไขควงนะครับแล้วก็น็อตใบพัดสำรองสายชาร์จนะครับ แค่นี้นะครับอุปกรณ์ในกล่องที่ได้เป็นชุด standard นะครับแล้วก็ รีโมทอ่าแน่นนิดนึง นะครับ เป็นคลื่นความถี่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับ โอเคนะครับประมาณนี้ ก็มีจอดิจิตอลบอกข้อมูลต่างๆของการทำงาน ตัวลำนะครับประมาณนี้พับแล้วนะครับน้ำหนักก็ พอโอเคอยู่นะครับ ตัวนี้น้ำหนักมันไม่ถึงสองกิโลนะครับ ไม่ถึงสองโล ไม่ถึงโลด้วย แบตเตอรี่ก็ติดตั้งมาในตัวลำนะครับมีมาให้หนึ่งก้อนเป็น สิบเอ็ดจุดหนึ่ง โวลต์นะครับ เอ่อ สองพันแปดร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับมีมาให้ก้อนเดียวถ้าซื้อเพิ่มก็ ก้อนละพันนะครับ เป็นมอเตอร์ brushless นะครับคือข้อดีของมันคือมันระบายความร้อนได้ดีแล้วก็ สึกหรอ น้อยนะครับ ใต้ท้องมีกล้องตัวที่สองพร้อมระบบเซ็นเซอร์ที่ขามีไฟนะครับ เป็นระบบเซ็นเซอร์ก็คือบินได้ทั้งโหมด จี พี เอส แล้วก็ไม่มี จี พี เอส นะครับ มีโหมดบินในอาคารนะครับถ้าบินในอาคารก็ใช้ จี พี เอส ไม่ได้จะใช้เซ็นเซอร์เอา ตัวกล้องนะครับ แกะฝาครอบก็ระมัดระวังหน่อยนะครับไปกระแทกโดน gimbal พังนะครับ กล้องเป็นระบบกันสั่นก็คือมันจะช่วยเอียง ทำให้ภาพนั้นอยู่ในกึ่งกลางนะครับ สามารถที่จะปรับมุมกล้องก้มเงยได้จากรีโมทนะครับแล้วก็ตัวนี้จะรักษาสมดุลอัตโนมัติ ดูความเป็นพรีเมียมนะครับก็คือมีสกรีนเป็น Aviator Pro นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น Aviator Pro โลโก้สีทองนะครับ ก็คุณสมบัติที่ให้มาตัวนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ ก็เดี๋ยวมา ทดสอบกันนะครับ มาดู ที่คู่มือ คู่มืออันนี้ก็คือ จะไม่ได้ไปอ่านอะไรมันมากหรอกนะครับ ก็เดี๋ยวการทำงานผมจะ แนะนำให้ดูเป็นวิดีโอไปเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะมีแอปดาวน์โหลดนะครับ ส่วนใครที่แบบ ไปดาวน์โหลดแอปนะครับ จาก คิว อาร์ Code นะครับอ่า ถ้าใช้งานมาแล้วแอปไม่เสถียรก็ไปใช้แอปอีกตัวหนึ่งได้นะครับ เพราะแอปมันเพิ่งเป็นตัวอัปเดตใหม่ ก็คือเดี๋ยว ให้ไปใช้แอปตัวนี้แทนนะครับ อ่า H Fun Pro นะครับ เดี๋ยวผมอ่าเข้าให้ดูเลยนะครับ นะ H Fun Pro นะครับ เราพิมพ์อ่า H F U N P R O เนี่ยนะครับ ใช้แอปตัวนี้มือถือที่รองรับจะต้องลองอ่าใช้งานต้องเป็นรองรับ Wi-Fi ห้าจี นะครับ ส่วน iOS นะครับของ iPhone นะครับ ก็ iPhone ทุกรุ่นสามารถใช้ได้ ครับ Android ก็ต้องรองรับห้าอ่า Wi-Fi ห้าจี ไม่จำเป็นต้องเป็นมือถือเครือข่าย ห้าจี ก็ได้ แค่รองรับ Wi-Fi ห้าจี ได้ก็เล่นได้แล้วนะครับผม โอเค อันนี้มาใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะครับ ก็ขอโทษทีมันก็อาจจะมืดๆหน่อยเพราะว่ารีวิวก็เย็นแล้วนะครับผม กว่าจะว่าง รีโมทอ่าใช้ถ่านประมาณสะน่าจะสามก้อนนะครับ ก็คือ ไม่ได้แถมนะถ่านรีโมทก็ไปซื้อใส่เอาเองนะครับ ผมเจอหลายคนโทรมาหาผมว่า อ่า แถมถ่านรีโมทด้วยไหมอะไรไหมโอ้ มัน ไม่ต้องขนาดนั้นหรอกครับ ถ่านรีโมทก็ คุณต้องก็ต้องซื้อใส่เองอะนะครับ ถ้ามาใช้เงื่อนแง่กับผมว่าถ้าแถมถ่านรีโมทด้วยผมเอาอย่างงู้นอย่างโอ้คุณไม่เอามันก็แล้วแต่คุณนะครับถ่านรีโมทไม่กี่บาทเอง ครับ ก็ไปซื้อใส่เอานะครับ มันไม่มีใครเขาแถมกันนะครับ ครับอ่า กด เปิดนะครับ แบตเตอรี่หนึ่งก้อนนะครับ ก็จะบินได้ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีตามสเปคที่เขาบอกนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นที่จับ จอ ที่จับจอมือถือ นะครับ ก็เดี๋ยวเรา ไปเปิด Wi-Fi นะครับ Wi-Fi ณที่นี้คือ อ่า Wi-Fi เชื่อมต่อระหว่าง โดรนกับมือถือ เพื่อเป็นการรับส่งข้อมูลของกันและกันไม่เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต หาเปิดตำแหน่งด้วยนะครับ ก็คือ จี พี เอส นั่นแหละ จากนั้นเชื่อมนะครับ อ่า เชื่อมแล้วปุ๊บ จี พี เอส ขึ้น สิบสอง ดวง อ่า ก็คือสถานะนี่พร้อมบินเลย นะครับ อือหือ โทรศัพท์ผมก็ใหญ่มาก มาเปิดแอป เอช วัน Pro นะครับ กดอนุญาตให้หมดนะครับ เพราะว่ามันจะต้องเข้าถึงข้อมูลมือถือเราด้วย อ่า Start Play ปึ๊บ กด Submit นะครับ อ่า เป็นไง นี่คือมาแล้วนะฮะ ภาพ นะฮะ ก็ทีนี้จะมีอะไรบ้าง บอก สัญญาณ บอกแบตเตอรี่นะครับ บอกความสูงความไกล ซูม ห้าสิบ เท่านะครับ ตำแหน่งของโดรน นะฮะ มีบอก Return to Home ที่ Remote Control นะครับ Take off Auto ได้จากรีโมท เอ้ย จาก แอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็มีเข็มทิศตรงนี้นะฮะ นี่จะเป็นเข็มทิศนะครับ ทีนี้รีโมท อ่า มีบอก จี พี เอส ขึ้น สิบหก ดวง สัญญาณ แบตเตอรี่นะครับ ความสูง ความไกล นะครับ อ่า ระบบติดตามตัวนะครับ มีนะฮะ ปรับมุมกล้องเหรอ เดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยวดูภาพมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ อ่า นะฮะ อืม นะครับ ปรับมุมกล้อง โอเคนะครับ ก็เดี๋ยว หาที่เรียบๆในการสตาร์ทมอเตอร์นะครับ มันมันสูง เดี๋ยวผมเอาอันนี้เป็นตัวรองแล้วกัน ได้หรือเปล่า สถานที่การรีวิวก็มีแต่ป่านะครับบ้านผม รุ่นนี้นะครับก็มีระบบบินกลับอัตโนมัตินะฮะ ตรงไหนดีนี่เหรอ มีระบบบินกลับอัตโนมัตินะครับระบบล็อกความสูงอ่า ก็เดี๋ยว มาสตาร์ทมอเตอร์นะครับ สตาร์ทมอเตอร์นะครับกดปุ่มนี้นะครับปุ่มสตาร์ทนะฮะ อ่าอันนี้ก็เป็นระบบเปิดปิด จี พี เอส แล้วก็อันนี้เป็นถ่ายภาพนิ่งและวิดีโอกดหนึ่งครั้งภาพนิ่งหนึ่งรูปกดค้างถ่ายวิดีโอกดยกเลิกกดอีกหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้เป็นขึ้นลงออโต้ ครับ ขึ้นลงออโต้แต่ปุ่มนี้ก็ไม่ต้องใช้นะครับเดี๋ยวดันเอานะ อันนี้ก็เพิ่มระดับความสูง นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นควบคุมทิศทางซ้ายขวา เพิ่มความสูงลดความสูงหมุนตัวซ้ายขวา นะครับก็ ปุ่ม Return to home Return to home ก็คือใช้ตัวนี้นะครับกดปุ่มนี้ ก็คือจะบินกลับอัตโนมัตินะครับอ่าเดี๋ยวเรามาทดสอบ Start Motor ค่อยๆดันขึ้นนะครับ นี่นะครับ ก็คือล็อกความสูงนะฮะ แบบนี้ ทีนี้โดรนนะครับเวลามันขึ้นตรงไหนมันจะลงตรงนั้นรัศมีก็คือวงกว้างไม่เกินหนึ่งเมตรนะครับ นี้เรามาดูนะครับเป็นไงนิ่งไหมอ่า สมกับราคาไหมนะครับ การบินบินง่ายไหมนะครับ นี่ ครับกล้องมีระบบ กันสั่นนะครับ เนี่ยดูนะครับเวลาผมโยก กล้องมันจะอยู่กับที่นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเทสความสูงความไกลไปที่ สักประมาณ ห้าสิบเมตรพอนะครับ ทีนี้เนี่ยในจอเนี่ยภาพมันก็ยังยังออกแบบมัวอยู่นะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้แกะไอ้ฟิล์มหน้าเลนส์มันออก นะครับลูกค้าไปก็ไปแปะแกะฟิล์มหน้าเลนส์ออกนะครับแล้วทีนี้ภาพมันจะแบบสวยเลยแหละนะครับ ผมอันนี้ผมก็จะเป็นการ test เบื้องต้นดูนะครับ มันเป็นเงาเนาะ นี่นะครับเป็นไงภาพ นะก็ถ่ายภาพนิ่งหนึ่งรูปนะครับก็เดี๋ยวจะกดถ่ายตรงนี้ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่นะครับกดถ่าย มุมกล้อง ถ่ายก็กดปุ๊บ ก็จะเซฟนะครับ ภาพก็ชัดเลยนะฮะ ปรับมุมกล้องขึ้นไป นะครับ ภาพสวยเลยนะฮะ ไฟล์ภาพอาจจะไม่ได้บันทึกไว้ให้ดูนะครับแต่ให้ดูจากจอประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะ ถ้ายิ่งคุณไปใส่ใส่เมมที่ตัวลำด้วยตัวลำนะครับใส่เมมได้ถ้าใส่เมมก็คือภาพจากเมมเนี่ยโอ้โหสวยสุดยอดไม่ต้องห่วง นะครับ คือผมรับประกันนะครับสมราคาแน่นอน เนี่ยนะครับคุณดูภาพสุดยอดเลยนะฮะไม่มีกระตุกนะ ครับอันนี้นี่เรามาดู ที่หน้าจอ อ่าตอนนี้ผมอยู่ที่ ความสูง นะครับความสูงยี่สิบสองเมตรเอง ยี่สิบสองเมตรก็สูงเรียบเลยนะครับ สุดยอด บินไกลได้เป็นกิโลนะครับประมาณหนึ่งกิโล หนึ่งโลกับสองร้อยเมตรนะครับประมาณนั้น เล่นจริงๆก็ไม่ต้องไปไกลมากนะครับเวลามันอุบัติเหตุมามันจะหาไม่เจอ นะครับก็เดี๋ยวผมจะใช้ Return to Home อ่าเดี๋ยวผมจะไปที่ให้มันไกลๆกว่านี้หน่อยนะครับ อันนี้มันล็อกไว้แล้วนะครับ ไปก็เลื่อนอย่างเดียว แล้วเรามาดูที่ความไกล นะครับ เนี่ย ไปเรื่อยๆนะครับ เอาสักร้อยเมตรแล้วกัน อ่าความไกลร้อยกว่าเมตรนะครับ ความสูงแค่ยี่สิบสี่ เดี๋ยวเพิ่มความสูงอีกนะครับ ความสูงเอาร้อยเมตรเลยไหมนะครับ เอาสักร้อยเมตร อ่า ความสูงหนึ่งร้อยหนึ่งเมตรนะครับ อุ้ย โอ้โห สวยว่ะ ภาพ นะครับ เดี๋ยวขอ ถ่ายไว้นิดนึงนะครับ คือว่ามัน มัน มัน มันสวยอะ เนี่ยนะครับ อันนี้คือ คือไกลเป็นร้อยเมตรนะครับ แต่ว่าภาพแบบยังแบบ อ่า ไม่ ไม่กระตุกนะครับ เนี่ยก็ดู ปรับมุมกล้องปุ๊บก็ภาพตอบสนองเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวหมุนแพนให้ดูรอบๆ เนี่ยนะครับ ถ้าใส่เมมอ่ะ สุดยอดเลยนะครับ ภาพจะสวยมาก อ่ะ เดี๋ยวมา Return to Home นะครับ อ่า ผมจะกดที่ รีโมทแล้วกัน นี่นะครับ โดรนจะกลับมาเอง แล้วมันจะมาลงตรงที่มันขึ้นนี่แหละครับ ในรัศมีไม่เกิน อ่า หนึ่งเมตร นะครับ เริ่ม เริ่มถอยมาแล้ว ดูที่ภาพนะฮะ นะครับ อันนี้ก็คือความไกลเนี่ย มาอยู่ตรงตรงหัวแล้ว คือมันศูนย์ศูนย์หมด ก็คือมันมาอยู่ตรงจุดตรงที่มันขึ้นแล้ว จากนั้นจะค่อยๆลดระดับลงนะครับ เนี่ย เหลือแปดสิบเจ็ด แปดสิบหกแล้ว นะครับ อ่า เรามาดู จะค่อยๆลงนะครับ อันนี้ไปตั้งนานแล้วนะฮะแบตยังแบบลดไปขีดเดียวเองแหละ เพราะฉะนั้นถ้าจะเล่นทีเดียวให้แบตหมดเลยเนี่ยโอ้ เมื่อยแหงนคอเมื่อยนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่แบบว่าอ่าใช้งานได้จริงนะครับ ขณะดูภาพเนี่ยนะฮะภาพในคลิปอะสะท้อนหน้าจอมาแบบยัง ยังแบบว่าชัดอะก็คืออันนี้ยังไม่ได้แกะฟิล์มหน้ากล้องออกนะ เดี๋ยวผมให้ดูว่าผมได้แกะไหม นะครับผมยังไม่ได้แกะ ถ้าแกะก็คือแบบ มันจะชัดมากนะครับ นะฮะ ระดับความสูงก็ลดลงเรื่อยๆนะครับ มาดูที่ตัวโดรนหน่อยนะครับ โดรนกำลังลงนะครับ อ่าผมวางกระเป๋าผมก็ยังไม่ได้เคลื่อนย้ายนะครับก็เดี๋ยว ให้ดูว่ามันจะคลาดเคลื่อนนะตรงจุดประมาณกี่เมตร ดูภาพ สวยไหมล่ะ อ่ากำลังลงนะครับ ไม่ได้ control นะฮะกำลังลง กำลังตรวจพื้นที่นะครับมันก็คือมันจะหาพื้นที่ที่แบบ ที่เรียบที่สุดอะในการลงอะ อ่ะนะครับ ก็ประมาณหนึ่งเมตรนะครับก็กระเป๋าอยู่ตรงนู้นนะครับ แล้วก็โดรนมาลงตรงนี้เพราะฉะนั้นพื้นที่วงกว้างคุณต้องมีวงกว้างให้มันลงนะครับ อย่าไปเล่นในพื้นที่แคบๆเวลาบินกลับมามันจะไม่ ไม่ปลอดภัย อ่านะครับก็เดี๋ยวเอาเทสขึ้นอีกทีนึงสตาร์ท ครับอันนี้ก็จะเป็นเดินทางแบบ manual นะฮะเนี่ยดูแบบ smooth มากนะครับ นะครับ สามารถที่จะ control ผ่านมือถือก็ได้นะฮะ เนี่ยนะครับ อันนี้ผมก็จะ ขอแคปหน้าจอไว้หน่อยนะครับ นี่เห็นนะครับผม เป็นไง นะฮะ ก็เดี๋ยวโอเค ก็การรีวิวของผมก็เอาแบบชัดเจนนะครับ ก็พอสมควรแล้วนะครับคลิปนี้ก็ยี่สิบสองนาที กว่าจะจบก็ เกือบสามสิบนาทีนะครับ ไหนผมจะหลงทิศของตัวเองนะครับการเล่นโดรนให้มองไฟนะครับ ไฟหน้าหลังไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ ให้จำไว้นะครับ ครับด้านท้ายไฟเป็นสีน้ำเงินด้านหน้าเป็นสีขาวนะครับ อ่า เราการลงจอดเราก็ได้เห็นไปแล้วเนาะนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเอาลงกับมือแล้วกัน นะครับก็สำหรับใครที่สนใจนะครับตัวนี้ก็ติดต่อได้ตาม ไอ ดี ไลน์ เบอร์โทรที่ผมลงนะครับราคาอยู่ที่คลิปนะครับสนใจก็สั่งซื้อได้เลย นะครับผมเอาไปใช้งานจริงได้นะครับเล่นง่ายนะครับผมครับสวัสดีครับ